สวัสดีครับผมแฟรงค์ภัคชนครับ และนี่คือรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 สำหรับแฟนตัวจริงของ The Star ที่อยากติดตามผู้แข่งขันแบบเต็มอิ่มจุใจ 1 ชั่วโมงใน The Star Daily คุณสามารถติดตามได้ครับทาง X Channel และ thestar.gmember.com เท่านั้น ซึ่งคุณสามารถรับชม X Channel ได้ 3 วิธีด้วยกันครับ วิธีที่ 1 รับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ วิธีที่ 2 ชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band วิธีที่ 3 ชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ KU band หรือจานดาวเทียม ทีวีนั่นเองครับ หรือสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 669 9999 รับรองว่าคุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของผู้แข่งขันที่คุณชื่นชอบครับ แล้วก็มาถึงการค้นหาดาวดวงใหม่กันที่ภาคอีสานครับ วันนั้นชาวอีสานขนความแซ่บกันมาอย่างเต็มที่ และขอบอกว่าบรรยากาศการค้นหาดาวดวงใหม่นั้นม่วนหลาย ๆ เลยทีเดียว จะแซ่บแค่ไหน จะม่วนแค่ไหน ไปชมพร้อม ๆ กันทั่วทั้งประเทศครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงแรมเจริญธานีปรินเซสจังหวัดขอนแก่นครับ ณ ที่แห่งนี้เป็นที่เราค้นพบ the star ถึง 2 คนนะฮะนั่นก็คืออาและสิงโต นอกจากนั้นครับเรายังได้พบรุทริทและโตโน่ณที่แห่งนี้ 6 ปีที่ผ่านมาผมพิสูจน์ได้ว่าชาวอีสานนี่เขาเด็ดจริงๆครับ วันนี้ตื่นเต้นมากอยากรู้ว่าชาวอีสานวันนี้ขนไม้เด็ดอะไรมาเอาใจพี่ๆทั้ง 3 ท่านบ้างอ่ะ ไหนไผ่สบายดีขอเสียงหน่อยดิ โอ้ และครั้งนี้หนุ่มสิงโตกับหนุ่มฤทธิ์ก็ยังสละเวลาช่วยให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันนับพันแบบใกล้ชิดเลยทีเดียวครับ ชื่ออะไรครับ
บอยปานัทครับ
คนที่ไหนครับนะ
นครพนมครับ
เราเคยเจอมาก่อนป่ะ
เคยเจอครับปี 5 ครับ ไปถึงรอบ 20 คนครับ แล้วก็ผมก็คิดว่าไม่กล้ามาอีกละอายพี่ๆเขา ปี 6 ผมก็เลยไม่มาเลย
บอมครับ บอมเป็น local guide อยู่ที่เกาหลีใต้เลยครับ เล่นหนังครับ เรื่องห้าแพร่งครับพอดีผมกลับมามันเป็นช่วงที่แบบผมพัก เพราะว่าวีซ่ามันหมดใช่ไหมครับ แล้วก็กลับมาแล้วก็เฮ้ยมันมีแล้วก็ที่บ้านบอกว่าเอ้ยมันมีนะลองไปดูอะไรเงี้ยผมก็แล้วมันคือปีสุดท้ายของผมพอดี 25 ครับ แล้วผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันอยาก
ชื่อฮัทครับชอบในการร้องเพลงอะครับชอบในการเป็นนักร้อง แล้วก็อยากแสดงให้คุณพ่อคุณแม่เห็นด้วยครับว่าทำได้
เพื่อดาวดวงนั้นมาฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่า เพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ ฉันจะเป็นดาว
เล่นการแสดงได้บ้างไหม
ได้ครับ
เล่นให้พี่ดูหน่อยได้ป่ะเผื่อ
ได้ครับ พ่อครับ
ผมยังเป็นลูก ที่ยังไม่ดีพอครับ ผมรักพ่อครับ
หน้าตาคุณโรคจิตมากเวลาคุณร้องเพลงคุณยิ่งโรคจิตใหญ่เลย
จะรักกันไหม ถ้าวันหนึ่งเธอได้รู้ว่า แท้จริงคนอย่างฉัน มันก็แค่คนธรรมดา คนหนึ่ง
อยากบอกให้รู้ อยากให้รู้ บอกจากใจ ผู้ชายอย่างฉัน
ถ้าใครติดตาม The Star ค้นฟ้าคว้าดาวเมื่อปีที่แล้วตั้งแต่ต้นจำสาวน้อยลูกทุ่งคนนี้ได้นะครับ
ชื่อน้องออยค่ะ เคยปีที่แล้วค่ะ เข้าถึงรอบเปียโนคราวที่แล้วร้องเพลงลูกทุ่ง
แล้วก็ไม่ได้ไปต่อ
ไม่ได้ไปต่อ
แต่การกลับมาในครั้งนี้ของเธอมีหลาย ๆ อย่างในชีวิตเธอที่เปลี่ยนแปลงไป
กลับมาคราวนี้ใช้เพลงของ มารีวันค่ะ
อ้าวเปลี่ยนแนว
ค่ะเปลี่ยนแนวเพราะว่าอยากคิดว่ามันน่าได้อีกอย่างพ่อก็ บอกไว้ว่าถ้างั้นลองเปลี่ยนไหมลูก
คุณพ่อให้คำแนะนำเมื่อไหร่
ก่อนพ่อจะเสีย
คุณพ่อเสียไปเมื่อไหร่กี่เดือนแล้ว
พ่อเสียเมื่อช่วงเดือนมีนาวันเกิดหนูพอดีเลย
เหรอ
ค่ะ
โอ้
วันเกิดหนูพอดี
แล้วคุณพ่อจะประสบอุบัติเหตุหรือเป็นอะไร
ไม่พ่อเป็นโรคพ่อเป็นหลายโรคค่ะพ่อเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศแล้วก็เป็นโรคหัวใจ มันก็คิดถึงค่ะเพราะว่าหนู ทุกทีที่หนูร้องเพลงประกวดร้องเพลง หนูจะมีพ่อตลอดหนูจะมีพ่อคอยบอกว่า มีสมาธินะลูกนะพระคุ้มครองนะลูกหรือว่าตั้งใจนะลูกนะ
วันนี้ไม่มีคุณพ่อแล้ว
หนูก็ ถ้าหนูติดหรือเข้ารอบเข้าไป พ่อคงจะดีใจมากเลย
ใช่ครับ
เชิญค่ะศิษย์เก่า นี่ข่าวที่แล้วเราจำได้ลูกทุ่งมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วปีนี้ล่ะ
ปีนี้จะใช้เพลง เป็นเพลงสตริงเก่าๆของพี่มารีวัน
เหรอแล้วทำไมถึงเปลี่ยนแนว
เพราะว่าหลายคนค่ะบอกว่า ออยก็ทำด้านนี้ได้ดีคุณพ่อก็บอกไว้ก่อนเสียว่า หนูน่าจะลองดูนะลูก
เพลงวันนี้ของมาริวัน
ค่ะ
ชื่อเพลงว่า
เพลงอย่าใกล้กันเลยค่ะ
อ่ะไหนลองฟังกันดู
ก่อนที่ใครสักคนจะคิดหลายชาติจะคิดให้มันมากกว่านี้มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้ลุกลาม
ไหนลองกลับไปลูกทุ่งทีสิ
อืม อืม
เสียงเขาได้ฟังวังเวง แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง ช่าง มองโออนาถ แทบขาดเนื้อ ใจ
อืม ออยออยตอนที่ร้องเพลงมารีวันน่ะ ออยไม่มีเสน่ห์เลยอ่ะถึงได้บอกอันไหนลองร้องลูกทุ่งสิพอเอ้ยแรกเนี่ยนะแหมมันมาเลยอ่ะ
สิ่งที่ดีก็คือว่าคิดเปลี่ยนอะดี เพราะได้หาสไตล์แต่ว่า ถ้าถามว่ามันก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนให้เราเชื่อได้ว่าออยไปเป็นพ็อปไปเป็นไอ้อย่างนี้ไงเพราะมันจะมีหางของความเป็นลูกทุ่งอยู่
ถ้าออยจะมาเป็นป๊อปบอกได้คำเดียวว่าวินาทีนี้ยังไม่ได้นะครับแต่ถ้าไปให้ลูกทุ่งต้องไปให้สุดวันนี้ นะครับคุณยังมีเวลา วันนี้ไม่ใช่ของคุณครับเสียใจด้วยคุณไม่ได้ไปต่อเชิญครับ
ขอบคุณนะ
ผลคือ
ไม่ได้ไปต่อ
อืม รู้สึกไงบ้างเสียใจ
เหมือนหนูไม่มีหนทางที่จะก้าวต่อไปได้แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่สามารถจะไปได้
อืม อยากบอกคุณพ่อว่า
วันนี้หนูทำเต็มที่แล้วหนูทำได้เท่านี้ แล้ว หนูไม่มีพ่อที่จะคอยบอกแล้วว่าหนูควรจะทำยังไง ต้องทำยังไง ถึงจะทำได้ดีหนูก็ไม่รู้หนูจะเดินยังไงต่อไป แต่ หนูจะลองกลับไปเปลี่ยนตัวเองอย่างที่กรรมการบอก หนูจะทำให้ได้ หนูคิดว่าหนูต้องทำได้
ไม่ต้องรัก เท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป
ให้คนไม่เต็มบาบาบุบอคือขาดกันเกินไม่เป็นอย่างใคร
ฉันจึงจะได้เข้าใจ ว่ายังเหลือใคร ยิ่งมืดเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน
ตื่นเต้นครับ
เคยผ่านมาแล้วนี่
มันตื่นเต้นครับมันแบบมัน บุบบุบวับมันแบบร้อนๆหนาวๆแบบ เหมือนแบบกระเพาะอยู่ตรงนี้ปอดอยู่ตรงนี้แบบ ตื่นเต้นนะครับ ลองวอร์มหน่อย
เชิญครับ
ศิษย์เก่าแก เชิญเชิญ
ทำไมหน้าบานเงี้ย
ก็มันทำผมอุบาทไง ถ้ามุดบอยพร้อมบอยแสดงให้เราดูสิคะว่าสิ่งที่หายไป1 ปีไปทำอะไรให้เราประทับใจได้บ้าง
แม่พริกขี้หนูแม่พริกขี้หนู ก็ตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิม เปิดตำรา ก็อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆก็อยากทดลองขอเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องเอาให้เข็ดเอาให้เข็ด
เพลงช้าดีกว่าไหม
ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อใด ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากทำเวลาที่ดีให้งดงาม
เห็นการพัฒนาของบอยนะสำหรับของดิฉันนะคะหนึ่งคือบอยไปเติมสีสัน ให้กับตัวเองมากขึ้น
ไม่รู้แต่พี่เคยชอบบอยเมื่อ2 ปีก่อน
ไอ้พริกขี้หนูนี่ไม่ต้องไปร้องที่ไหนแล้วนะไอ้ท่าแบบนี้เนี่ยนะคือไม่ต้องแล้วอ่ะ นะส่วนเพลงช้ามันก็ พูดถึงพอไปไหว ด้วยน้ำเสียง แต่ว่า เนื่องจาก มาหลายหนแล้วเนี่ยมันจะอัพตัวเองขึ้นไปอีกเยอะพอสมควร ผมยังรู้สึก เฉยๆอยู่
เดี๋ยว
เอาละสิครับ คณะกรรมการทั้ง 3 ท่านเกิดความลังเลใจขึ้นมาแล้ว บอยจะได้ไปต่อหรือไม่ รู้ผลกันแน่ช่วงหน้าครับ